อ่าจัดอะไรมาเนาะวันนี้ได้หน่อไม้หรือว่าได้
นี่
เหนื่อยเหนื่อย
มัน มันแซงเนาะ
แม่บอกว่าเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปก่อนเลย
ได้อยู่กินตรงนั้น
ได้เนาะ
สวัสดีค่ะ
กดเลย
ๆดีค่ะ ได้อะไรมา
ใช่ต้อง
มาดูหน่อย
เอาไปให้เชื่อมก่อนเดี๋ยวผมจะวัดท้ายตรงนี้
ไปแต่เช้าบอก
ระวังโดนเหล็กตัวนั้นเด้อ
ไปแต่เช้าเลย
มันจะ spark กัน
ปิดก่อนก็ได้ถ้ากดมากัปตันย้ายมาทางนี้ให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะ
เออ ร้านใช่ไหม
ไล่
วันนั้นพี่ซื้อพี่ก็ไม่ได้กินพี่นึ่งแล้วพี่ลืม
กลัวว่าจะค่ำเร็วน่ะนะไม่มีใครรับลูก
แม่เล็กช่างซอยมาแล้วนะพี่
ก็เลยรีบวิ่ง
ฮะ
เอ้ยเราลงไปข้างล่างเลยดีกว่า
กลัวว่าเวลาเท่าไหร่ไม่มีนาฬิกา
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ใช่มาวางแผนนะครับมาอะไรกันก่อน
ไป ก็เลยไม่รู้
มาตรงเป๊ะเลย
เหรอ
แล้วอะไรห้อยอยู่หน้ารถ
อันนั้นหอย
หมาเพิ่งเห็น
อันนี้อะไร
อันนี้มัน
เฮ้ย
มันแซง อันนี้เป็นมันแซง
จะบอกนะ
มาดูก่อนแม่ได้อะไรมา
ไง ดู
ฮะ
บ้างวันนี้
หน้าตา หน้าตามันแซง
เราก็ลงมาจากหน้าร้านนะสิ
รอบนี้ลูกสวยมากเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
คนมีออเดอร์เหรอ
อร่อย
ไหนอ่ะ
อ่อนมากเลยโอ้มีแต่
ทำไมเหมือนมันทองเลย
มีออเดอร์เหรอ
มันแซง
มีอยู่แต่มันไม่เยอะนะ โอ้ จ้า
เฮ้ยทั้งหมดนี้ประมาณกี่บาทครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาท
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมา
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น โดนโดนขาโดนขาโดนขาเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูสิอืมหอมแก้มหอมแก้ม
โอ้ ดีใจไงนี่ตอนเช้าไม่ได้เห็นแม่เลยเนาะตอนเช้าไม่ได้เห็นแม่เลย โอ้ยเบาๆลูกเบา
สุดยอดเลย
สุดยอด สุดยอด
ๆไปแต่เช้า
สุดยอด สุดยอด โอ้โห โอ้โหย
เหม็นเหม็นเหม็น
มีแต่ลูกน่ารัก
แม่ไปไหนมาแม่ไปไหนมา
อืม
โอ้ยโอ้ย
หนูคิดถึงแม่จังเลยเดี๋ยวผมแปลภาษาหมาให้ดีกว่า
ดีใจ ยังไม่พอยังไม่พอ
อืม
หนูคิดถึงแม่จังเลยหนู
โอ้แล้วกัปตัน
นะคะนะคะ
หนูหนูคิดถึงแม่จัง
คุยเรื่อง คุยรู้
คุย
เลย
เรื่องเลย
กับหมาก็เป็นเนาะ
ไปกลับบ้านไป
โอ้แม่หนูคิดถึงหนูไหมแม่ก็หนูหอม
ไปเร็ว
วันนี้มีแต่ลูกน่ารัก
แก้มแม่หน่อย หนูหอมแก้มแม่หน่อยอ่าโอเค
ชอบแค่นั้นเลย
หนูยังไม่หอมแม่เลย หนูยังไม่หอม
โอ
เหมือน้มันเผา
หนู
หมด
เนาะ
หนูยังไม่หายคิดถึงแม่
ปากเลย มนมน
อันนี้กินดิบได้เลยบ่นี่
กินได้
ไม่ได้ เจ้าอย่าไปหาสันหาพญาดีเบิ้งโคจิโซในกล่อง
ตัวนี้แหละ
อืม
คันไปกินมั่วไม่ได้หรอกมันคัน
ไม่ไปนานจังเลย
มันคัน ใครเขากินดิบล่ะ
ตัวนั้นไม่เท่าไหร่หรอก ไม่รักแม่
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็พลาด
อืม
มันเซงมันเซง
มนมนอย่า
ลูกสวยๆเลยวันนี้อะ
สวยวันนี้นะเมื่อวานนี้ก็ขุดนะ
หนูไม่ซื้อเหรอ
เออวันนี้สวยมากเลย
ขุดทุกวัน
ครับผม
หนักนะ
ใช่
แม่พายนี่อู้หนัก
เดินทาง
หนูไม่ซื้อเหรอยี่สิบบาทได้เยอะอยู่นะ
หนักมากเลย
เดินมาจากทางนู้นมาใหม่แล้วก็เอาพาไปหามันแซง
อ๋อพ่อใหญ่ญาติบ่ทันเฮือบ่
แม่หัวเราะก่อนแม่
โคตรเนาะเจ้าเนาะ
โอ้น้องหญิง
สบายดี
เออสบายดีเออเออโอ้เป็นยังพ่อใหญ่ได้ยังมาล่ะ
มาแต่แม่
อ๋อวันนี้ไปขุดมันแพงมาเด้อ
เออ โอ
แม่อ้ดหัวเราะไม่ได้เลยแม่
เออ อืมโอ้มาขายยังน้อ
เจ้ามาแต่ไส
ก็ไปขุดมันแซงมา
โอ้คุณมันแซงมา
ครับผม
ได้หลายเนาะ
เอา ลูกเลิกเรียนอะไร
โดยโดยโดย
เดี๋ยวไปเอาแป๊บเดียว
จบ
เดี๋ยวค่อยมาแพ็คมัน
บ่แม่นออเดอร์อยู่ไสนี่อยู่บ้าน
โอ้
มีใครอยากจะซื้อมัน
เฮาบ่
อยู่บ้านเฮาแล้วก็อยู่ตรงนั้นไง
ทองไหมครับ
ฮะ
โอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็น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 
อยู่บ้านเราถุงนึง แล้วก็อยู่บ้านเราถุงนึง
โอ้ย อ้าวน้องน้ำฝนมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้
เอาใส่กระเป๋าไปโรงเรียนคือบ่มีกระเป๋า
ดีใจสองเด้ง
กีฬาสี
ดีใจสองเด้งครับเป็นไงพี่ฟ้าใส
เอาบ่
ตรงนี้เลิก
เดี๋ยวภาคเดี๋ยวภาคเสียงหมาก่อนพี่ฟ้าใสเป็นยังไง หนูคิดถึงพี่มากเลยเออพี่เป็นไงบ้าง
ลุงลุง ลุงเขาสิไปแพ็คขายแล้วลุง
อ่า
เอาของเขาให้เขา
โอ้ยเนาะอยู่กินตั้งนาน
หญิง
เออยิง
ไปให้แม่หน่อย
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
เอาลูก
ไปไป
เอาไปไว้ที่บ้าน
FC ก็
อ่าระวังระวัง
วันนี้ก็แม่น้องฟ้าใสเนาะหรือว่าแม่เล็กตาซอยนะ
อ่า
ก็ไปขุดมันแซงมาเนาะ
เดี๋ยวจะแพ็คนะ
อาจจะ
อืม
เออไป
ฟังไม่ค่อย
อืมไป
ไปไป
รู้เรื่อง
เลยไปเลย
ไปแพ็ค
จ้าจ้า
บอไปแพ็คออเดอร์เขาก่อน
เออเออ
เออแม่นเอาไว้ที่หลังเนาะนี่เนาะ
ก็ได้ เออ
อือฮึ
การเนาะ
ถุง
เราก็
โอเค
ถุงหนึ่งหันเขาสั่ง
ลุยงานกันอยู่เมื่อกี้เห็นแม่มา
โอเค
ถุงหนึ่งบ่
พอดีเนาะก็เลยมาถ่าย
นะฮะตอนนี้ก็
เดี๋ยวก่อน
คลิปให้ดูนะ
คุณแม่กับน้องอีกคนนึงก็มาแล้วท่านคลิปนี้
หน้าบ้านเออก็สั่งเอาไปเฮ็ดให้เขาถุงหนึ่งก่อน
ผมกลับมานะ
สวัสดีครับ
จะรีบไปเอาลูกก่อน
คลิปนี้ก็ประมาณ
ไปได้